เออมาแบบไหนเนาะ <laughs> ฮะเมาเมาไหม
จักมันแหละ
เมา
มันบอกว่ามันไม่เมา
ต้องเมาแหละทำไมเมาก่อนข้าง
เออ ก็ เออไม่มีจักอย่างเราลงมาอย่างไงเนาะ เออคนเรายังอยู่ในรถเออ
แต่ว่าเขาว่าไม่มีก็แล้วแต่เขา
เออเออไอ้ตำรวจนะครับวัดแล้วว่าไม่มี
จ้า
เออ
ก็คุยกันเลยแหละ
เออ
ก็คุยกัน
รถสไลด์
เขาพร้อมเองก็เลยเองไม่พูดเจ้าก็เลย
เอามากินในเมื่อใช่ปะ
อืม นี่ดีหน่อย
เราเวลาเมื่อแล้ว
นี่ดีเราก็ว่าอยู่เฉยๆกับไอ้บุญล้นทัพนี่
อืม
<laughs> บุญใหญ่แล้ว
โว้ย รถถ้าไปมัน เหลือเวลาอย่างเงี้ยน่ะ
เออ เออ คุย คุยคุยกันเรียบร้อยแล้วนี่นี่
เขาซื้อมาให้ไหมเราขั้นหนึ่ง
คือซื้อให้ใหม่แล้ว
รถอยู่ข้างหน้า
เออ โอ้ โอ้ถึงกับไอ้ลออยนี่เลยเนาะ โอ้มาแรงกันดีเนาะนี่ แต่คนไม่ไปไหน เออ ดีเนาะอุบัติเหตุเนาะ ว่าอุบัติเหตุจอดอยู่เฉยๆก็
สามพันห้า
ห้าพันห้า เอง
โอ้
มึงมึงกินมึงกินไปไปเอาไปให้เลขนี่
ฮะ
เอาไปให้เลขนี่
เอาเลขเองนี่ศูนย์หกนี่
หาซื้อก็ไม่มีแล้วเว้ย
โอ้ ศูนย์หกนี่เลขนี่
ซื้อไม่มีแล้วมึงที่มา
เออ ฮะ
ใส่หยิบลอตเตอรี่ไม่มีก็พี่ใส่กินตะลี่
โอ้ มายังไงเห็นเห็นตอนเช้ามาเห็นเกยอยู่เอ้ามาแบบไหนเนาะวะโอ้
อันนี้แปดศูนย์หกอันนั้นอะไร ศูนย์ไหน
เก้าศูนย์ห้าสี่
หาสี
เก้าศูนย์ห้าสี่ ดูอ่ะ
โอ้
มีแต่ศูนย์นั่นไง
คักคักเนาะ ก็ เอาไอ้อีห่อเดียวกันมาให้ เออ
โอแฟนเลย
ฮะ
โอแฟน
ออก
แฟนเลย
เออ
หกหก
สืบฐานแต่ว่า
หกก็เก่าตัวเดียวกันเนาะ
โอ้เก้าตัวเดียวกัน
หกหกศูนย์ศูนย์เนี่ยเดี๋ยว
แต่มันได้สีไง สีมันสวนกัน หกกับเก้าตัวเดียวกันทำกันหลายบาท
นี่
คนคนกันไหน
น้องปองครับ
น้องปลอง
เล็กหน่อยน้องปอง
เออเด็กน้อยน้องปอง
ต้องยกอันนั้นไปย่างเลย
โอ้มขึ้นได้งามเนาะขึ้นไปเกยอยู่เลยเนาะ โอ้ ครับเออลองไม่มีตรงนี้ถั่วนู่นแล้วครับนน
เปิดขึ้นขึ้น
เออ
ไอ้ม้วนไปบ้านมันอยู่เลย
ขึ้นครอบครัวอะไรเปิดไหน
นี่ขนาดครับค่อยๆนะ
เออได้ครับได้ครับเร็ว
เออ
หุงโล
จ้า
อ้นมาหลอดมาแบบไหนนน
ศูนย์หกตัวล่าง
มันมันมันมาตามร่องเลยเนาะ
ครับ
โอ้
ก็นั่นรับลักลายงวยคลออยู่นะ
เออ
เออเสียตังค์เขา
นี่ไม่มีโค้งนะตรงนี้นะ
ที่เหลือแต่มันเนี่ยก็ไม่มันถ่ายรูปไปแล้ว
เออแต่ว่าทำมีลักเปลี่ยนกระบาดแกมีแกว่า บานบานบาน
รักอะไรเขาเอง แม่แม่มันถ่ายรูปไปแล้ว
สตกเนี่ย
ปกติมันจะมีป้ายอย่างนี้เดียวอยู่ตรงนี้เนี่ยเลยมันเอาโทษหวังมันทำถนนเนี่ย
ไอ้ไอ้ช่วงไหนช่วงไหนช่วงกี่โมง
สี่โมง
ฮะ
สี่โมงสี่โมงเย็น
สี่โมง
สี่โมงเย็นนะ
จ้ะ
ครับ
เออ
พอแต่เกิดเหตุแล้วมันโทรไปหาแม่มันอ่ะแม่มันรับโทรศัพท์สี่โมงพอดี
เออ
เองก็ไม่ได้อยู่เวลา
ไอ้ไอ้เราไม่ได้อยู่บ้าน
อยู่อยู่
อยู่
อยู่
ในบ้านนู้น
อยู่ในบ้าน
จ้ะ
ผมกำลังกี่มาถอยรถเนี่ยโอ้พาลูกไป
เออเออดีดีเลยดี
เอาไปในบ้านเสียงลูกโอมเออน่ะ
เออ เออ นะ
ว่ามา
หมอยวางเลย โอ้ ดีไม่มานั่งอยู่บนรถเนาะ
เนี่ย
ต้นไม่ได้นี่จ้ะมันจะกดไม่ได้
โอ้มันยังไงนี่เตี้ยอยู่ยัง
รถเก๋งมาแล้ววันนั้นรถเก๋งใคร
ไม่รู้วะ
ไม่แม่นเนาะ
ไม่แม่น
ของผมยังไม่ออกมาเลย
อืม
โอ้เนาะ เออพี่น้องนี่แหละคืออุบัติเหตุครับ น่ะจอดอยู่ในบ้านแท้ๆเด้นี่
จ้ะ
<laughs> จอดอยู่ในบ้านแท้ๆเด้เนาะ
เฉยๆ
เออจอดอยู่เฉยๆน่ะ มันเกิดเมื่อเมื่อเท่าไรน่ะ วันที่เท่าไรวันเสาร์หรืออาทิตย์ ฮะ
วันเสาร์
วันเสาร์
เออวันไหนไม่มาอยู่วันไหนวันเสาร์เนาะ
เออ วันเสาร์
วันเสาร์
เออ
เอาจดหมายที่ที่อะไร
อยากจะยกก็มึงไปเยอะ
เดี๋ยววันเสาร์
เออวันเสาร์น่ะเสียงรถวอลมาตอนเย็นเนี่ยมารับคนกันไหน
รถวอตำรวจมาไม่ได้มีวอไม่ได้
ไอ้นั่น พระชนงัวเด้ โอ้น่ะไอ้ตอนเย็นนั่นไอ้ไฟช็อตไอ้นั่น
นี่เออ เออ
อีแมมโอ้ม
เออ เออ
แม่นี่
เออแต่ไม่ไปไหนหรอก
ไม่ไปไหน
ไม่ได้
เออ
เอาไว้ชอบดูอีเมลนี่
ไฟช็อตอีแมม
ไอ้ไอ้โดมไอ้นั่น
เออไอ้ลูอีแมม
ไปท่าวิชาไหน
จักว่าไปจักอะไรว่าไฟช็อตอะไร
เออ นี่นี่รถเจ็ดมายกใส่รถไปนี่
จ้ะ
นายกไปให้กำนันเก่าน่ะนายกเก่าเอง
เออ โอ้ย
ระวังรถนะคะ
นายกโลนนะ
เออ
รถมา
ถอดยาง ถอดยาง เอายางไปใส่ทั้งนู่น
เจ้าแม็กนะเจ้าเองเจ้าแม็กเอง
ไม่กี่
แม็กยังดีแม็กยังดีอยู่เนาะ
ยางแตกเลย
<laughs>
ฝรั่งก็ไทย
ฝรั่งก็ตาย
เอาจองลูกเป็นไร จองลูกเป็นไร
เออ
มีกูดิ
เออ
เราท้ายท้ายท้ายไปก็ได้แต่ทำให้ลงเรา ได้ทำเรา เดี๋ยวยาง
บ้านรถมันขาดเว้ย
ฮะ
รถมันขาดสายเลยเว้ยจะถามแม่แฟบแฟบมาแฟบมา
เออ
ยางรถลงโม่ดิ
<laughs> อ่ะดีดีเองจะเข้ามามัน เองได้เข้าบ้านไปก่อนเนาะ
นั้นกำลังก็ลูกเนี่ยกำลังคิดว่าขึ้นรถจะออกไปนี่แหละ
เออ
เนี่ยว่าออกไปทำธุระหน่อยว่ะ
เออ
เข้าไปบ้านไปถือของมาเป็นเสียงฝุ่นกลุ้มเลย
<laughs> เออเนี่ย
กินไปห้ากินเหล้าเลยไม่ได้ไปทำ
เราอะกินมาแล้วคนเนี่ยกินมาแล้ว
กินมาเร็วมาจากบ้านตานั่นเลย
แล้วแล้วกินก็
มาดันเลย
เออ
บ้านมาเลยเดี๋ยวกินไปหากินเหล้าอีก
เรียกว่าอยู่อยู่กับบ้านครับอยู่กับบ้านแท้ๆครับนี่
เดี๋ยวไปบ้านก่อนก่อนเดี๋ยวมาว่ะ
ยังโดนครับนี่ ก่อนปีใหม่ครับก่อนปีใหม่
ไม่เป็นไรไปหาตาตัด
เดี๋ยวไปบ้านก่อนล่ะ เดี๋ยวจะกลับมาหากินเหล้าก่อน
อันนี้ที่เราพอ
มาตอนเช้าวันจันทร์มาเรืออ้าวรถมันขึ้น <laughs> ขึ้นกันยังไงเนาะวะดูรอยมาโว้วะ
นี่เออไอ้ถือมาได้ด้วยไง เรื่องดีเลย
เดี๋ยวเราก็ยกอันนี้ก่อน
ถอดโลไปอยู่ ถอดเอาไปทำกันเลยตัวนี้ต้องเอาไอ้โลนั่นแหละแต่ว่าที่ตรงหนูโลนี่ก่อนมันมีอะไรหรือเปล่าไม่มีเปีย
มันแตกมันหักไหมน่ะแม็กอันนี้มันหักไหม
ไม่เตะครับไม่เติบเดี๋ยว ไหนกันอยู่ที่เตก ไม่แตกดอกเพราะว่ามันรับน้ำหนักที่เฉย
ฟังนี่ นี่
มันขึ้นได้ยังไงเนาะเหรอ
ก็ไม่ได้เห็นเอง
เออ
มันกระโดดขึ้นเลย
ไปดู
โอ้มันกระโดดลอยเลยเนี่ย
จ้า
เออมันขึ้นตรงนั้นลอยลอยขึ้นมาเลยอะเนาะ
จ้า จ้า
ข้างสอนหนู
เออ
ข้างมันไปแล้ว
อืมลองไม่ติดต่อมันไม่รอดดอกตัวมันน่ะ
เออ
แรงกระแทกมันตรงนักกว่านี้อีก
มีต่ออยู่ตรงนั้น
จ้า
โอ้ยแมนอยู่กัน
อืม
ไม่งั้นก็ทะลุไปโน่นแล้วเนาะ
จ้างั้นมันไม่รอดดอก
อ๋ออยู่ใกล้
เออขาต่อต่อติดกับ
อืม
เออ
เรา
ต่อติดกับเพลาอยู่ไม่น่าลำถึงยุดอยู่เลย
ตรงนั้นมันไม่รอดดอกลุง
เออไม่งั้นกระโดดข้ามไปโน่นเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยดูเอานะครับ
อืม
อุบัติเหตุครับผม